เข้ามาด่านแรกค่ะค่ะซุ้มค่ะ กลุ่มค่ะ เป็นเป็นซุ้มแบบมีดอกมิ้นท์เลย ต้นมิ้นท์ต้นมิ้นท์หรือบ้านเราเรียกสะระแหน่เนี่ยค่ะ นี่ ใบใหญ่ๆเข้ามาก็ได้กลิ่นเลยค่ะ เข้าไปในกรีนเฮาส์จอยดิ มีอะไรมั่งคะเนี่ย โอ้ พี่คะนี่ มะเขือออกดอกเต็มเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะนี่ มะเขือ นี่โอ้ยดกมากค่ะดูแล้วดอกเยอะมาก ดอกมะเขือ นี่อะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นหัวละพา นี่หัวละพา นี่ต้นมะระนะคะเนี่ยต้นมะระ นี่ นี่ก็ต้นมะกรูด อันนี้ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย ต้นอะไรไม่รู้จักค่ะต้องถามจอย ส่วนนี้เลยเป็นต้นที่น้องชอบกินมาก ต้นชะพู น้องชอบกิน ชะพู อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย ต้นแมงลักปะก็ไม่ทราบ อุ้ยใบชะพูงามมากเลยอะ ใบเบ้อเร่อเลย มาทำเมี่ยงอะคะเนี่ยแม่แกงหอย แกงหอยจุ๊บอะค่ะเพื่อนๆ ใส่ใบชะพูอืมอร่อยมาก นั่นสาวชาวสวนนะคะรดน้ำต้นไม้อยู่ <laughs> ใส่หมวกด้วยคือคือ เออคือคือคือชาวสวนจริงๆ คือชาวสวนมาก เห็นไหมคะนี่ใส่ยางค่ะจอยก็จะไปต่อตรงที่น้องถ่ายดูเขาจะมีก๊อกน้ำให้ค่ะนี่เอามารดน้ำหรือไม่ก็นี่ค่ะ เอามาใส่ถังเก็บน้ำเอาไว้รดนะคะ นี่ นี่จอยเขาก็จะมีท่อค่ะเผื่อฝนตกค่ะ จากกินเฮามาแล้วก็เนี่ยนี่ ไหลเข้าสู่ ถังน้ำเขาค่ะเขาคิดค้นของเขา อันไหนผักขยงอะจอยที่จอยบอกอะ เออเนี่ยไม่รู้จักผักขยงอะน้องอะ นี่
มันเหม็นบางคนก็บอกหอมนะแต่แต่ว่าแกคงก็เหม็นเหมือนเหมือนเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนขี้เต่าออกมามากเลย เออแกคิดว่ามันเหมือนเหมือน
เหมือนกลิ่นเต่าแล้วเหรอกลิ่นรักแร้นะ จอยบอกผักขยงเหมือนกลิ่นตะกะแร้ค่ะ อันนี้อันนี้เนี่ยต้นขึ้นช่ายดอกขึ้นช่ายนะคะนี่ดอกขึ้นช่าย ที่ใส่ข้าวต้มอะค่ะใส่พวกต้มเลือดหมู
อะไรนะ
ต้นขึ้นช่ายปะเนี่ย
ใช่
นี่เห็นไหม
ใช่กำลังออกดอก
เห็นไหมน้องรู้จักด้วย
ไม่รู้จักก็ไม่ใช่ละ
อันนี้ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ไหมคะเนี่ยไม่รู้จัก
อันนั้นอันนั้นคาวตองแกลองชิมสิคาวเหมือนปลาทางภาคเหนือก็ชอบกินอ่ะ
อ๋อ ต้นอะไรนะคาวตอง
คาวตองมา
อืมเดี๋ยวลองลองลองชิมดิจะ
คาวตองคาวตองนี่แต่ว่ากินกับน้ำพริกอร่อยนะกินกับลาบลาบภาคเหนือ
อืม อืม
เห็นเขาบอกนะว่าอร่อย
อืม ก็เขาค่ะ
มันคาวกินก็คาวเหมือนปลา
กินฉุนค่ะฉุนแบบสมุนไพรอะค่ะสมุนไพรเนาะอืมอย่างนั้นน่ะ
แต่กินคาวเนาะ
เนาะ อืม แต่โอเคอยู่ค่ะอร่อยอยู่ อันนี้คงจะเป็นต้นขึ้นช่าย
ออกออกออกจากสายยางฉัน
อืมจะบอกให้หลบทางค่ะ อันนั้นผักกาดหอม
อืม ผักกาดหอม
นี่ดูข้างในทุบพริกหยวกเต็มเลยเพื่อนๆดูดิ ตื่นตาคนไม่มีส่วนเหมือนเขานี่เห็นไหมคะ มีพริกหยวกเบลเลอร์เลยอ่ะพริกหยวกเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ย พริกหยวกที่น้องกินเมื่อวานเนี่ยค่ะน้ำพริกหนุ่มอ่ะ
พริกชี้ฟ้า
พริก
พริกเม็ดเขียวพริกชี้ฟ้าพริกน่ะพริกหยวก
นี่พริกหยวก
พริกสีเขียวเขียวอ่อน
อันอันนู้นเห็นไหมต้นดอกนู้นคือพริกชี้ฟ้า
ไหน
ตรงกลางเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นพริกไอ้นี่พริกกะเหรี่ยงทุ่ง
อ๋ออันนั้นพริกเลียงทุ่งเหรอนี่ถาม
เออพริกชี้ฟ้าอยู่อยู่
อันนี้มะเขือ หัวละพา
แกเดินช้าๆหน่อย
จ้าเดินช้าๆนี่ไง นี่พริกกะเหรี่ยงหุ้ยดอกเยอะอยู่เนี่ย กระถางจะดก อันนั้นต้นกระถางผักแพรว โอ้น่าพริกชี้ฟ้าไหมคะโดเดพริกเยอะมากเห็นไหมคะดกๆนะคะนะ โอ้ยต้องพาเดินไปฝั่งนู้น ฝั่งนี้เห็นไหมคะชัดนะคะเดี๋ยวน้องพาเดินอ้อมไปดูใกล้ๆให้เห็นถึงความดกของต้นพริกชี้ฟ้า
แกปิดไปก่อนแกแกถ่าย
นี่ มีต้นกล้วยด้วยต้นตานี เห็นไหมคะ เอาไปห่อข้าวต้มคงได้ไม่กี่คงได้มัดเดียวดูแล้วเนี่ย ต้นกล้วยเข้าไปส่องใกล้ๆใบกล้วย นี่ก็ ต้นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ อันนี้ก็จะเป็นต้นขึ้นช่าย นี่ต้นกล้วยต้นนั้นต้นใหญ่มาก เห็นไหมคะต้นกล้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ พริกชี้ฟ้า นี่ ดกมาก เยอะมากเลยค่ะเนี่ย จอยสามารถกินได้ถึงปีหน้าเลยค่ะเนี่ย ใส่เก็บในช่องฟรีซไว้นะคะเนี่ย ค่ะเพื่อน เยอะอะ เต็มเลย นี่อาจจะเป็นต้นมะเขือนะคะ มะเขือ ก็มีดอกอยู่นะคะเนี่ย คงได้กินอยู่เนี่ย หลายลูกอยู่จอยอะ มะเขือเริ่มออกดอกแล้ว นี่ก็จะเป็นพริกนะคะเนี่ย ไม่รู้พริกอะไร เออเห็นไม่ค่อยชัดเลย เห็นไหมคะเพื่อนพริก นี่จอยปลูกพริกดกอันเนี้ย พริกเยอะมากเลยอ่ะ อืม นี่ค่ะเพื่อน ดกมากอ่ะ ห้อยเต็มไปหมดเลยพริก อันนี้คงจะเป็นพริกชี้ฟ้านี่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ย นี่ก็เยอะ จอยบอกต้นนี้พริกกะเหรี่ยง ค่ะเพื่อน อันนี้ต้นพริกกะเหรี่ยง มีเม็ดแล้ว ส่งใกล้ๆเลย นี่ก็จะเป็นต้นมะเขือเทศนะคะนี่เพื่อนๆ ให้ดูความดกของโอ้นี่สิคะเพื่อน ดกมาก ไม่กล้าง้างเยอะค่ะ เดี๋ยวกิ่งเขาจะหัก มะเขือ มะเขือเทศนะคะ จะเป็นพันธุ์สีเหลืองแบบนี้ นี่มะเขือเทศ เพื่อนดู บางลูกเริ่มสุกแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม นี่ นี่ดกมากเลยดูสิคะเพื่อน กิ่งเกือบหัก นี่ก็จะเป็นมะเขือลูกเล็กเทศลูกเล็ก เห็นไหม ส่วนนี้ก็จะเป็น ราวแตงกวานะคะนี่นี่แตงกวาออก เห็นไหมคะเพื่อน แตงกวา นี่เห็นตุ่มๆเนี่ยคือดอกป๊อปปี้นะคะเนี่ย แต่มันแก่แล้วค่ะดอกร่วงหมดแล้ว เดี๋ยวแต่เม็ดกลางๆ เข้ามาใน อีก greenhouse อันหนึ่งนี่ ข้างในเป็นสตรอเบอรี่นะคะนี่ นี่ก็จะเป็น ราวเขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยเดี๋ยวน้องเรียก ราวต้นอะไรเนี้ย ราวแตงค่ะเนี่ย ดอกไม้ เฮ้ย sorry นะคะขอโทษค่ะภูมิแพ้ อืมได้กลิ่นเกสรดอกไม้และจามนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นราวมะระ เฮ้ยมีมะระด้วยดิฉันเนี่ยเพื่อนมะระจีนค่ะเห็นไหมคะนี่ เบลอเลย มีเยอะด้วยเห็นไหมเห็นตรงนี้อีกลูกนึง นี่ มะเขือ ต้นอะไรคะเนี่ยอันนี้จะเป็นต้นใบบัวบกนะคะนี่ ใบบัวบก ต้นสตรอเบอรี่ นั่นก็ข้างในก็ต้นตะไคร้ แล้วก็ต้นไม้อะไรไม่รู้น้องไม่รู้จักค่ะข้างใน เนี่ยดอกไม้เรียกผึ้งอะค่ะ เรียกตัวผึ้ง เพื่อจะมาผสมพันธุ์จะแบบผลผลิตได้แบบมีลูกลูกไวๆนะคะนี่ นี่นะคะ นี่คงจะเป็นต้น ราส เรดเบอร์รี่นะคะนี่เห็นไหมนี่เรดเบอร์รี่ เอ้ยราสเบอร์รี่นี่เห็นไหมคะเพื่อน ต้นราสเบอร์รี่ อืม เห็นจอยบอกนกชอบมากินนะคะเลยไม่ค่อยเห็นมีลูกเท่าไหร่เพราะนกมาแย่งกินซ้ำเกือบหมด ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นต้นรูบาบนะคะ ต้นรูบาบ นี่เขาจะเป็นต้นแก่นตะวัน นี่กอรูบาบนะคะ ใบเบ้อเร่อเลยให้ดูต้น ดูกิ่งดูก้านนะคะก้านรูบาบ นี่ค่ะก้านรูบาบเอาไว้แบบทำขนมนะคะนี่ นี่ ก้านใหญ่มาก นี่ค่ะรสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะคะก้านรูบาบ มาหน่อยก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่นะคะ แต่ยังไม่มีลูก ได้กดเนี่ย นี่ค่ะต้นมะเดื่อ หรือเรียกว่าต้นลูกฟิกอะค่ะเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมคะลูกฟิกหรือลูกมะเดื่อเหมือนกันค่ะอย่างเดียวกัน เพิ่งมาปลูกนะคะต้นยังไม่โตเลยยังไม่ทันเห็นลูกนี่ ดูแล้วสวนจอยนี่จะมีพืชผักผลไม้พืชผักเนี่ยมากกว่าสวนคนอื่นนะคะเนี่ย
แกเห็นต้นไอ้เชอรี่ที่ยังก็เลยนะต้นนี้ในกระถาง
ยัง เดี๋ยวดู
ต้นนู้นน่ะ
เดี๋ยวดูต้นเชอรี่นะคะ
เชอรี่เออ
ต้นจอยบอกมีต้นเชอรี่ด้วยบอกปีหน้าคงได้กินอยู่ อ่าอ๋อนะต้นใหญ่ๆใช่ไหม นี่ อันนี้ก็จะเป็น กระถาง ต้นกุ้ยช่ายนะคะ นี่ ต้นกุ้ยช่าย อันนี้ก็จะเป็นกระถางใบบัวบก กับต้นกุ้ยช่าย ไปค่ะ ใกล้ๆเขาดูใกล้ใบบัวบก นี่ค่ะเพื่อนๆงามใบใหญ่เชียว นี่ค่ะจอยบอกต้นเชอรี่ค่ะ นี่ต้นใหญ่ ต้นเชอรี่ ที่ปลูกในกระถางนี่คือจะไม่กินพื้นที่นะคะแล้วก็จะแบบได้กินลูกไวนะคะ ไงน้องก็ขอลานะคะไงก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ให้น้องๆให้น้องด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ